อ่ะมาดูฐานของเล่นไหนจัดการสิ เดินลงน้ำไปแล้ว ฐานของเล่นกูเดินลงน้ำไปแล้ว แล้วซอมบี้กูล่ะ ก็คือฐานของเล่นอยู่ซอมบี้จะไม่เกิดเหรอ ไหนเกิดตรงไหน เอ้ยเอ้ยถือปืนแล้วอุ้ยถือปืนแล้ววะปืนกลด้วยเฮียดูดูดูโอ้โหดูมันยิง โอ้ยเฮียดูท่ายิงของน้องดิ แรงแรงอยู่นะแรงอยู่มั้งให้รู้ดิ ดูน้องยิงดิ เราดูทางเขาเล่น โอ้ย ตึกตึกตึกเดินไปเดินมาเอาเอาตึกตึก มาแล้วจัดการเลยน้องเอ้ยเอ้ยโอ้โหยิงยิงยิงโอ้โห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  โอเครู้เรื่องฮะก็สำหรับใครที่อยากได้ฐานของเล่นก็อย่าลืมไปตีบอสนะครับ